เจ้า หนีจัง
ฮะ เจ้า เจ้า แน่ เจ้า หันมาดูหันหน้าดูสิเดี๋ยววิ่งเข้าไปเด้อ
ยัดพวกเพื่อน
ใจไหม เดี๋ยวเพิ่งวิ่งเออน่ะไหนๆก็มาโชว์ตัวแล้วเห็นทำตัวแล้ว โอ้ยหันหน้ามาดูดิตาสีแดงๆหรือตาสีน้ำตาลนี่เนี่ย ฮะ ตาสีน้ำตาล
ตาเหลือง
ตาเหลืองใช่ไหม เจ้าตาเหลืองเหรอ
มีแมวสีขาว ตอนอยู่วัด
เออ
ข้างนึงสีเหลืองข้างนึงสีฟ้า สีขาวนะขาวจั๊วะเลย
ตาไอตัวมันอะ
ตัวมันขาว
แต่
ตาสองสีตัว
ของบ้านยายแกะไม่สวย ไม่สวยแล้วก็ผอมตัวน้อยๆไม่สวยเลย เนี่ย ไม่เหมือนจะ8 โลนี่แน่8 กิโล เดี๋ยว <laughs> ดูก็ดี
ใครเห็นแกก็ทักมันในตัว
ฮะ
เพราะว่ามันใหญ่ใครเห็นแกก็โอ
เออ้
ย
เนาะ ใหญ่เนาะเดี๋ยว เจ้าตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากๆรถมาแล้วนะอย่าวิ่งเข้าไปนะ
ตัวรถใหญ่ๆมาถ้าจะเข้ามาก็วิ่ง
เออตาเหลืองสวยเชียว ไหนดูดิ
ตาเศร้า
ดูดิ คนตาโศกดีหว่าเนี่ยดูดิ
เจ้า
ดูอะไรเขาอ่ะ
พระเจ้า
เสียงนกมาแล้วน่ะ ได้ยินเสียงนกไหม
ไม่กินเขาหรอกคุกก็ไม่ทันแล้ว
ฮะ
เลี้ยงตัวก้อนๆเลี้ยงที่ผ่านๆมาไม่ใช่พวกนี้นะ
ดูนกมาสิ
เดี๋ยวมันก็คาบมาคาบมานกอ่ะ
เหรอ
มันตัวไม่ใหญ่แมวอ่ะบางทีมัน แรงๆมันอยู่ตามป่าตามนั้น
โอ้ ดูสิน่ะ
นกก็ลง
ดูความสวยงามโอ้ตาเหลืองด้วย
พอนกลง
ตาเหลืองด้วยนะหันหน้ามา
มันก็คานคานก็ไปหานกมันเอามันจนได้
เหรอ
นกก็โง่